แม่น แต่เฮ็ดหยังกับป่านี่เลยได้หายใจกับป่า มีออกซิเจนอยู่กับเพราะป่า นะ ผมมีป่ามีอากาศหายใจแม่นบ่โยมพอ นะ
นี่ก็บ่ดีปานใดแท้
นะเขาบอกว่าโลกโลกโลกของเราเนี่ยมีสีส่วนแม่นบ่ สีส่วนนี่น้ำกี่ส่วนน่ะรู้หูบ่ ฮะ
เอาจักบอกเลย
เออ
มีส่วนมีส่วนเลยเนี่ย
สี่ส่วนส่วนไหน โลกเรานี่มีสี่ส่วน แม่นบ่ น้ำนี่สามในสี่นั่นดินเนี่ยหนึ่งแค่นั้น แต่เห็นดินเยอะนี่ใต้ดินน่ะน้ำทั้งนั้นแม่นบ่ ใต้ดินนี่น้ำบ่
น้ำ
เออในโลกนี่ใต้ใต้ดินนี่น้ำบ่ นะ พระพุทธเจ้าท่านสอนนะว่าเกิดมาน้ำตาชาติละยศ นะเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเท่ากับยศเดียว นะแต่เราไปเกิดมาแล้วเท่ากับน้ำทะเลทั้งโลกพุ่น ฮะ น้ำทะเลทั้งโลกก็เท่าไหนอ่ะสามในสี่แม่นบ่ โลกทั้งใบใหญ่บ่โลกทั้งใบ สาธุ
เอาอันนี้คือบ่เอาพวกกันสอน
อืม
สอนผู้ใดพวก
เดี๋ยวที่เอาไป
เออ โลกทั้งใบน่ะใหญ่เลย มีปลานี่พอได้ นี่แหละเอา สาธุ สมัยนี้สมัยในสมัยก่อนในป่าได้ไฟไหม้ซุมือซุมือ แต่สมัยคนโบราณสมัยอดีตจะทำไง คนเผาป่าเยอะนะสมัยนี้เยอะบ่ สมัยนี้เผาแต่อ้อย บ่มีเห็นเผาป่าแล้วเผาแต่อ้อย
โอ้ยแล้วมันปลาคือเขาหมอ
ฮะ
โอ้ยกับปลานะ
อ้อยกับป่าเลยเผาเฮ็ดหยังแล้วเผาอ้อย
เออ โอ้ยเขาเอาต้นมันไป
ฮะ อ้อยตายแล้วบ่หรือว่ายังอ้อยตายหรือว่า
ก็เป็นป่าจั่งซี้แหละก็จูดเลยใบมันหล่อนออกก็
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวตาย
โอ
มาตัด
บ่ตายเขาแต่ไฟ้มันสิไหม้เดียว
ใบมันตายบ่
ใบมันพุ่น
ใบมันตายแล้วก็เลยไปเผามัน
เผาให้มันแปลนออกนั่นแหล้ว
อ๋อ
มันแฮ่งดำเท่านั้นล่ะ
อ๋อแต่ถ้ามัน
มันควรเป็นพิษเป็นภัยเขาก็เลยได้ห้ามบ่ให้จูดให้เผา
อ๋อ มันเห็นว่าเป็นวัชพืชเป็นพิษเลี้ยวนะก็เลยไปเผา ต้นอ้อยนี่เอามาเฮ็ดปุ๋ยก็ได้ไปเผาเป็น อะไรล่ะเป็นสารเคมีเปล่าๆแม่นบ่
โอ้ยสารเคมีจังได
โอ้
้
ยไปเผาเป็น
เป็นน้ำตาลคนกินนี่แหละ
ควันเป็นอะไรอ่ะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ฮะ
เป็นน้ำตาลเขา
เอายกนะยกให้แมวรอด เออเอาสาธุ แล้วก็เผาป่าเผาอะไรกันเยอะแยะ นี่ดีนะเผาแค่ไม่ใช่แบบไฟไหม้ในป่าในเขา ถ้าไฟไหม้ในป่าในเขาแล้วทำไงแล้วสัตว์ป่า คนเรา
ตาย แดนนี้บ่ไหวก็ตาย
ถ้าพระนี่ทำไงพระไปเที่ยวนะ
เอ้ยพระก็
อาตมาก็เคยเจอนะ ไปแถวภาคกลางนะ
เจอแล้วบ่ เจอแล้วบ่
ไปปักกลดหลังโอ้ข้างๆเขาเลยละไฟไหม้ข้างเขาเลย
เออ เอ้ย
อยู่กันสองเขาติดกันเขาหนึ่งเราอยู่อีกเขาหนึ่ง โอ้นอนในคึดละ เห็นนะ แต่เราก็บนนี้เราบนเล่นเลยเราบนย่านเลยไฟป่านะ
โอ้ยมาเขาก็ตีกวดไปแล้วมันก็ต้องไป ไปแลนนี้เห็นยัง
เออสิมาก็มาโลดไฟป่าที่เอาเราก็เอาเลย คิดแค่นั้นแหละ เรามาบำเพ็ญเพียรนะแม่นบ่พระเขาอยู่ในป่าในเขา ไม่งั้นใจเมื่อก่อนพ่อแม่บูรพาจารย์เขาจะให้เข้าป่าไปหาเสือบ่
อืมได้ยินข่าว
ไปเฮ็ดหยังอะ ไปหาเสือไปไปเฮ็ดหยัง
ไปอยู่ เอาเมียไปเสียกินตัว
เออเขาหาว่าเป็นคนบ้าบ่
เอ้ยบ่าวร้อยเปอร์เซ็นต์คนเดียวไป เสียกินตัวอยู่ไหม
คนเขาสอนให้ไปหาเสือหาหยัง ให้ไปอยู่กับเสือให้ไปเฮ็ดหยังไปอยู่ดูแลจิตดูแลใจว่าเฮานี่
โอ้
ย่านเสือบ่ ย่านบ่กับเสือไปอยู่ในป่านี่ย่านหยังบ่
โหมันก็ย่านเลย
ขอ เขาให้พ่อแม่ บูรพาจารย์ที่เขาฝึกพระนะเห็นไหม
โอ้ยคือโคตร
ย่านหยังล่ะไปอยู่ในป่าย่านผี ย่านบ่ผี
โอ้ยบ่
บ่เคยหันผีก็ย่านหยัง
บ่เห็นจักเทื่อ
ย่านสัตว์ป่าย่านงู
ย่านงูย่าน
ย่านงู
ย่านสร้าง
เออย่านงูย่านสร้าง
เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าสร้างเหยียบพระไต
เออบางคืนนะย่านหยังนะย่านไฟป่า
ไปภูเขา
เห็นไฟป่าอยู่อีกเขานะย่านบ่ แล้วบ่ย่านเฮ็ดหยัง เจอไฟป่าลามเข้ามานี่ เนี่ยทีนี้ดูจิตดูใจ ถ้าอยู่เขานี่ทีนี้ก็ดูใจไปเลย จะลามก็ลามโพดแม่นบ่
ว้าย
เออบ่ลามก็นี่แหละ
ไฟดี ออกมาก็ย้อนไฟย้อนน้ำ แต่บัดไหมแต่ไฟก็ได้ไหมคนคือเก่านั่นล่ะ
เป็นฆราวาสทำไงล่ะไฟไหม้จ้า นะกระโดดโลดเต้นกันเลยนะ ใจดิ
บ่ใจดอก
อืม
คนเฮาไฟใหม่ว่านี่แหละ ผมมันบ่ใจครับเด้อ
เอายกยกอ้าวสาธุวาง ยกน้ำ เนาะ
อ่าน้ำซ้ำนี่ใส่
อาจารย์อัน
น้ำเอาไป
พ่อโทรเอายามาให้บ่เมื่อคืน
ไปไว้นะ
เอายามาให้เร็ว
ถึงนี่ไป
ยาบอก
จ้ะ
อืม
อันหัว
น้ำมีแล้วละน้ำมีแล้วใส่ในนี่แล้ว
หัวหอมหัวหอมกับกระเทียมนั่นเอาเอาใบชะพลูห่อได้เจ้าค่ะมันสิแก้ไอความไอเจ็บคอมันสิเซา
บอก อ๋อหอมแดงบอก
จ้ะหอมแดงกับกระเทียมน่ะเอาใบชะพลูห่อ
ใบ หอมแดงกระเทียมใบชะพลูใส่เกลือบ่แม่
โอ้ยตัวมันตัวมันกันนะ
บ่ได้ใส่เด้เจ้าค่ะ
เอาน้อย
บ่ได้ใส่
อาจารย์สิใส่ก็ใส่
ไว้หนาไปจักรถหนึ่ง
แต่อาจารย์
อืม
ไปแล้วว่ามีเลย
นี่แหละบางทีนะ
โอ้ยคนก็สิบ่เกี่ยวเหมือนบ่
โอ
ผู้ขาแนะนำเซาหลาย
้ยเขา
ต้องจำบ่อยๆนะบางทีมันลืม
คนน่ะเด้เจ้าค่ะ
ไปหน้าต่อฟ้อนเท่านี้
บางที กินยงกินยา
แล้วก็
ไปไปขึ้นไปซอง
มันขี้ลืมบางที
เคี่ยวเคี่ยวก่อนนอนอันที่เป็นเม็ดน้อยๆนั่นเป็นยา
เบิ่ง ได้มาหน่อยๆนึง เกี่ยวอยู่ใกล้ๆนี่บาดเดียว
ลดน้ำมูก
ได้แม่
เม็ดน้อยๆไปหาหนูบอกมัน
จ้ะ
อันนึงแก้อักเสบอันนึงเป็นยาแก้ไอเลยเจ้าค่ะเป็นซอกขาวๆ
ซุ่มหนูตัวต่อ
ได้ เออบ่เป็นหยังดอกยังบ่เก นะ
สาธุ
ยังบ่เกก็จำได้อยู่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ความจำนี่แหละตัวดีแม่นบ่ล่ะ นะ จำเฮ็ดหยังจำได้เฮ็ดหยังจำบ่ได้มีความสุขความทุกข์กับความจำคือกันเละ แม่นบ่ บ่ไว้พี่โยมพ่อไว้ทางพี่ สุขทุกข์กับความจำคือกันเละ จำได้ก็สุขจำได้ก็ทุกข์จำไม่ได้ก็ทุกข์บางที แต่จำไม่ได้เรื่องที่ไม่อยากจะจำน่ะบางทีมันก็ดีนะใช่ไหมล่ะ มาเร็วรับพร ใครจะกรวดน้ำกรวดน้ำจะให้พร
โอ้ยดินไหม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโดตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปริตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาวา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอาภิวาดานาสิลิสานิจังวุฒาปจายโน ยะตาโรธัมมาวัฏดันติอายุวันโนสุขังบาลังอายุโดบลโดทีโรวันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสะดาตเมธาวีสุขันโสติคันชติอายุงดัตวาบาลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด อีคายุยาสวาโหติยัตถะยัตโทปปัจจติติ บะวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต บะวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต บะวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวลาสุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทิน กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกาย
ใจมาแล้วนั่น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาหารที่เป็นมงคลนี้ นำไปบริโภคด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ
หลวงพ่อครับเอาโทรศัพท์มา อืม